เออหิวข้าวแล้วแล้วไปเลยนี่
แล้ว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 
เอ้ยคนหิวข้าวแล้ว
แล้วแล้วเท้าแล้ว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  เอามากินมากิน
ได้หยังกินเลย
ลาบปลา ซิมึงดูพอดีบ่
โอ้หลับตาไม่มีกัน
อืม เป็นไงเท้า
เฮ้ย ขาดอีหยังวะหึ
ขาดอีหยังล่ะเท้า
ทั้งจางทั้งบนัว
ทั้งจางทั้งบนัว
เอาไปเติมมาได้ไหม
ขาดน้ำปลากับผงชูรสบ่
ชูรสกับน้ำปลาด้วย
ผงชูรสกับน้ำปลาบ่
อย่างละหน่อยก็โอเคแล้ว
ขายอยู่นี่เด้อเดี๋ยวขอมาให้ เติมผงชูรสกับน้ำปลาเพิ่นก่อน เอ้าน้ำปลาไปใส่บ่ น้ำปลากับบ่มีอุ้ย ผงชูรสกับเบิด น้ำปลากับบ่มีเฮ็ดจังได๋ระบาดที่นี่ อุ้ย ชูรสกับเบิดอุ้ยใส่กับบ่ได้ใส่ ว้ายเอาไปจังซี่แล้ววะอุ้ย เปิดมาแล้วโอ๊ะเอาเท้าเอาเท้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 า
เออสีสันคือเว้ยบัดนี้ กินได้แม่เว้ย
ซิมึงดูบัตรที่เนี่ย
เดี๋ยว ชิมกัน คือเว้ยบัดนี้คือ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  อื
เป็นไงเท้า
มใช่กว่าเก่าหลายเลย
อร่อยเลยบ่
แซ่บเลยบัดนี้
อุ้ย เป็นไงเท้า
อืม แซ่บ เชื่อลิ้นเขานี่ การชิม ขาดเอียงเขาจะรู้จักหมดเลย
แม่นบ่
อืมแซ่บแล้วนี่
เท้าแต่ว่า
เอ้ยแซ่บแล้วเว้าหยังหลายเดี๋ยวกินกินกิน
เท้าแต่ว่า
มันแซ่บแล้วมาเติมอิหยังอีกอ้ากิน เตี้ยกันรด ขาดอันนี้ซิมบ่มีพลาด
โอ้แม่นสันเตีย
แม่น
เอากินสันเท้ากิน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 
เรื่องซิมบ่ได้ว่า มันขาด นิดๆหน่อยๆมันสิบ่แซ่บบ่เลย
อ๋อ
มันจะเติมมา มันจะกินก็เกาหลายเลย
อุ้ยมาสร้างว่าแท้บัดที่นี่
อืม
เอากินเท้า
กินเนี่ยเขากิน
กินเลยกินเลย
โอ้ยตามเกาหลาย ผมมาเฮ็ดเจอเลยเนาะ มาเราไปเติมแล้วโอ้แซ่บ กินได้ไหมเว้ยเนาะ ครับขาดหยังสิรู้จักหมดตัว
จ้า
นี่
จ้า